เดือนมิถุนายนเดือนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งเพศ LGBT นะคะซึ่งหลาย ๆ พื้นที่เขาก็จัดกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นที่โคราชบ้านเรานะคะ ก็เพิ่งจัดกิจกรรมกันไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไปดูบรรยากาศกันที่เดอะมอลล์โคราชกันค่ะ ที่เหล่าบรรดา LGBT จากหลากหลายสาขาหลากหลายอาชีพเลยนะคะ ก็มาร่วมกันเดินขบวนพาเหรดกับการแต่งกายภายใต้แนวคิด Rainbow theme ค่ะ โดยให้สีรุ้งเจิดจรัสทั่วทุกหนแห่ง ซึ่งเป็นการแสดงออกร่วมแสดงความภาคภูมิใจยืนหยัดในความเท่าเทียม และความหลากหลายของกลุ่มทางเพศ กลุ่มทางเลือกหลายเพศค่ะ โดยที่บริเวณลานมอพาร์คหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราชนะคะ เขาก็มีการเดินขบวนพาเหรดและการแต่งกายภายใต้แนวคิด Rainbow theme ให้สีรุ้งเจิดจรัสทั่วทุกแห่งหน เดินขบวนพาเหรดร่วมแสดงความภูมิใจยืนหยัดในความเท่าเทียมและหลากหลายของกลุ่มหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQ นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยในงานก็มีกลุ่ม LGBTQ ในจังหวัดนครราชสีมากว่า 300 คน แต่งกายสีสันสีรุ้งสดใสค่ะ แสดงออกถึงความเท่าเทียมความหลากหลายนำทีมมาโดยคนดังหลากหลายสาขาอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิกกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนาค่ะ น้องๆที่เขาโด่งดังจากการสร้างชื่อเสียง ในการนำวัสดุท้องถิ่นมาใช้ ในการตัดเย็บเป็นชุดแฟชั่น จนโด่งดังไปโกอินเตอร์นี่เลยทีมนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเหล่าสาวงามข้ามเพศ ผู้ครองตำแหน่งธิดาช้าง และธิดาช้างควีนไทยแลนด์ 2022 สาวงาม LGBTQ Big Size จากกองประกวดธิดาช้างไทยแลนด์ค่ะ ยังมี Miss Queen Grand World Plus Size Universe Thailand 2022 The Plus Size Model Thailand 2022 Miss Queen M Plus นครราชสีมา 2022 โดยมูลนิธิ M Plus โคราช ที่เขาได้จัดการประกวดเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงบริการสุขภาพ และช่วยรณรงค์ให้กับชาว LGBTQ ค่ะ ได้มีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคเอดส์ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีน้องๆ ผู้หญิงแท้จากเวทีมิสแกรนด์นครราชสีมา ก็มาร่วมกับการแสดงออกทางด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผู้เข้าประกวดจากเวที One Man One Woman นอกจากนี้ก็ยังมีน้องสุสุรัชยาผู้ครองตำแหน่ง The Winner of Best Swimming Suit Swimsuit จากการประกวด Universe is You 2022 โดยกองประกวด Miss Universe Thailand มีน้องๆ นักเรียนจากวงโยธวาทิตโรงเรียนบุญวัฒนา น้องๆ จากโรงเรียนอนุบาลบวรนครราชสีมา แล้วก็ยังมีทีมคอสเพลย์ทีมเต้นปอมปอมเชียร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีด้วยนะคะ มากันทุกเพศทุกวัยจริงๆ ค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกันเดินขบวนพาเหรด ร่วมฉลอง Pride Month รณรงค์แสดงออกถึงความเท่าเทียม และความหลากหลายของกลุ่ม LGBTQ ให้ชาวโคราชและประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวเดอะมอลล์ได้เห็นถึงกิจกรรมนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในกิจกรรมยังมีการกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับกฎหมายสมรส โดย Miss Queen M+ นครราชสีมา 2022 เพื่อที่จะร่วมกันผลักดันให้พรบสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยกิจกรรมโฟล์กซองและวงดนตรี จากน้องๆทีมอีสานยังที่ร่วมแสดงความสามารถกันด้วยค่ะ